เพราะว่าพายุกำลังจะเข้าวันนี้นะครับพายุจะเข้าวันนี้ แล้วก็จะมีทีมเฝ้าระวังไอ้ไอ้แลนด์สไลด์อ่ะ ขึ้นมาแล้วก็ ก็พยายามจะหา
เราไม่ได้เตรียมมาแล้วก็ใช้ไม้นะครับคอยขุดคอยคือวันเนี้ย คือจะ casing ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับก็คือขยับเป็นโซนเป็นโซนขึ้นไปนะครับ โซนแรกนี่ก็คือเป็นโซนเรียกว่าโซน B นะครับ
เฮลิคอปเตอร์เพิ่มเติมในพื้นที่โดรนปฏิบัติการอยู่แบบ ครับผมเออพี่โจผมถามหน่อยในการใช้โดรนนี่มันต้องมี contact อะไรกันไหมพวกรหัสอะไรเงี้ย ไม่มีไม่มีครับ
ศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่ รายงาน